เอ้ยทุกท่านทุกท่านจ๋านะคะ เลิศที่สุดในสามโลกเลยค่ะ ดูดินะคะ สร้อยคอ20 บาทค่ะ นะคะ โอ้ นะคะ หัวมังกรค่ะ เป็นลาย8เสาค่ะ น้ำหนัก20 บาท ถ้าทองแท้20 บาท อยู่ที่เท่าไหร่ประมาณ 6-7 แสน8 แสน นะคะโอ้ยตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า นะคะ 2,600 ค่ะ ใครที่ไปบนบานศาลกล่าวหรือใครจะซื้อใส่เองนะคะ หรือใส่งานแต่งงานบวชหรือใส่ไลฟ์ขายของทำคอนเทนต์ค่ะนะคะ โอ้ยนะคะ ดูดิ นะคะ สวยหลายงามหลายพี่น้องถือใจพี่ลูกอรมาก20 บาทนะคะ ใครจะซื้อเปสามี ให้สามีใส่แบบ นะคะ สวยๆเลยเนาะทักแชทได้นะคะ รหัสอะไรยังไม่รู้เลย เนาะ20 บาทนะทุกท่านนะคะ ใครถูกหวยหลายแสนจัดถวายเลยบนบานเลยค่ะนะคะ ไอ้ไข่ก็ชอบปู่ก็ชอบนะคะกล่าวขอบพระคุณทุกท่านที่มาติดตามเป็นกัลยาณมิตรน่ารักฟันดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ